สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Thinnawat Meebunmak ครับ ชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับ เรียนอยู่ปี2 Sec 3นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ เพราะว่าผมเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เลยจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวครับ 1ครับ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ ที่ชาวนครเรียกว่าวัดพระธาตุครับ เป็นโบราณสถานสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัด ปัจจุบันกรมศิลปากรได้ประกาศจดทะเบียนวัดพระมหาธาตุเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ 2ครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ ที่ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ และเป็นสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ และในหมู่บ้านก็มีสถานที่ท่องเที่ยวแบ่งออกไปนะครับ ก็คือ สะพานบ้านคีรีวงศ์นะครับ หนานหินท่าหานะครับ น้ำตกวังไม้ปักนะครับ 3ครับ วัดไอ้ไข่ครับ วัดเจดีย์หรือรู้จักกันในชื่อวัดไอ้ไข่นะครับ เมื่อก่อนเคยเป็นวัดร้าง แต่สิ่งที่ทำให้วัดนี้เป็นที่รู้จักก็คือไอ้ไข่นะครับ เป็นรูปไม้แกะสลักของเด็กชายวัย10 ขวบนะครับ เชื่อกันว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ภายในนะครับ เลยเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวบ้านนะครับ บริเวณใกล้ๆนะครับ 4ครับ ขนอมนะครับ ทะเลขนอมครับ เป็นหาดทรายที่มีชื่อเสียงของเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ โดดเด่นด้วยหาดที่ยื่นยาวออกไปในทะเลนะครับ มีน้ำใสเหมาะแก่กิจกรรมดำน้ำดูปะการัง นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่โดดเด่นคือโลมาสีชมพูนะครับ ที่พบได้ง่ายในหาดทรายในหาดขนอมนะครับ ทะเลหมอกกรุงชิงนะครับ เป็นจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ในอำเภอนบพิตำนะครับ ซึ่งเป็นอำเภอที่ผมอาศัยอยู่ด้วยนะครับ เป็นจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลยครับ แถมยังมีมุมนั่งจิบกาแฟและสามารถกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ 6ครับ ถ้ำเขาวังทองครับ ถ้ำเขาวังทองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอขนอม เป็นถ้ำหินปูนผสมแร่เหล็กที่มีหินงอกหินย้อยสวยงามนะครับ ก่อนเข้าถ้ำก็มีขั้นบันได 147 ขั้นนะครับ ซึ่งมีศาลาชมวิวเมืองควนทองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ